ด่วนดำนะครับขบวนรถสินค้าที่ หกสามสาม แม่น้ำบึงพระนะฮะอยู่หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ ทำขบวนโดยรถจักร Alsthom สี่สองหนึ่งสาม มาพร้อมกับริ้ว รถโบกี้บรรทุกน้ำมันข้นนะครับหรือบทค โหริ้วยาวมากนะ นู่นนะครับปลายริ้วเนี่ยอยู่ตรงทางด้านสถานีชุมทางบางซื่อ นี่ก็เป็นรถ ถังเปล่านะครับหลังจากที่ไปส่ง น้ำมันดิบ ที่คลังน้ำมันบางจาก แถวพระโขนงนะ นี่ก็เดินทางกลับบึงพระที่พิษณุโลก ท้ายขบวนนะครับก็เป็นบพห แล้วก็ออกไปอย่างสวยงามนะครับผ่านโค้งบางซื่อ